งอนดารา
เอาว่าไงนะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แคนาดาในอากาศโคตรหนาวเลยข้างนอกหิมะตกเยอะมากเลย
เย็นมากเลยนะ
ประมาณ-10 องศาได้ตอนนี้ ผมหนาวโคตร ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สืบครับตอนนี้เรานั่งดื่มเบียร์กันอยู่
หนาวสุดๆครับตอนนี้ครับหิมะตกหน้าบ้าน
หิมะครับผม
หิมะตกประมาณสัก10 ฟุตแล้วครับตอนนี้ นะฮะเดินไปนี่ต้องว่ายหิมะไปนะฮะ คือไม่ใช่ว่ายเหมือนว่ายน้ำนะฮะคือกราบงามๆแล้วธูป3 ดอกหิมะก็จะหายไปนะฮะหนาวมาก กราบรายงานสดจากแคนาดา
อันนี้เรามีเบียร์ลีโอที่หิ้วมาจากเมืองไทยนะครับ
ใช่ฮะ
หิ้วมาจากเมืองไทยมา4 ลังตอนนี้
อืม
ซัดลีโอกันแบบว่ากระจายที่แคนาดาครับฝรั่งงงเลยยี่ห้ออะไรมีเสือด้วย
มาดูขวดครับ
สภาพแบบนี้เนี่ยภายในเวลาเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นเอง ร่างกายก็เน่าเปื่อยบนเตียงอวัยวะภายในก็ละลายแล้วก็กลายเป็นของเหลวกระจายไปทั่วเตียง มีแมลงมาตอม
เฮ้ยนายเหยียบไปเซฟ